ต้องแบบไปตีสุ่มแม่งไม่เจ็บใจยิ่งหาย
ผมก็หมั่นมากเลยเจอทีไรเจอแต่ ไม่เต็มตี้ไงต้องไปเจอมัน
อืม
Engaging the enemies. Enemy down.
ก็อยากเจออยู่นะ ไปแบบเต็มที่แล้วไปเจอนะแล้วไปไฟเอาจนให้หนัก
อืม เอา
Enemy eliminated.
เอาสักทีมใช่ไหม
Reloading.
เออสักที
ให้รู้กันไปเลย
เออให้มันจำชื่อไปเลยว่าเราเป็นใครเออ
เออนะเอาสักทีนะหมันนักไอ้สัตว์
เออ เอารอบเดียวพอให้มันรู้สำนึกให้มัน จิตประสาทแดกไป
เดี๋ยวมัน
ปั่น
แค้นเขา
ต้องเจอ
มันมั่ง
จังเลย
พี่ต้องเจอพี่พืชอีกแน่นะ
เออเออต้องเจอพี่ใช่ไหมรับรองแหละมันคงจะแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับอะ
เห็นมันยิงไอ้นี่
เป็นสิบ ปีเออ
ผมดูที่มันยิงไอ้เนเน่ ด่าไม่ทันเนเน่เนเน่
อ๋อเนี่ย <laughs>
<laughs> มันต้องเยียบอะ